เพราะ
พี่ยุ้ยขาวันนี้บรรยากาศก็คือไปรับคุณแม่มาเรียบร้อยตอนนี้รดน้ำศพกำหนดการอะไรยังไงบ้างคะพี่
ก็รดน้ำศพตอนสี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็เอ่อสวดตอนหกโมงเย็นสำหรับวันนี้วันเดียว
อืม
วันที่เหลือก็หกโมงครึ่งค่ะ
ค่ะอืม
สำหรับการจากไป ไปคุณแม่ไปยังไงอะ
ก็ไปอย่างสบาย
เอ่อ
ไปอย่างสงบเนาะ
สบายหลับสบาย
อืม
ค่ะ
ช่วงบ่ายของเมื่อเมื่อวานเหรอยังไง
ช่วงช่วง
ตีสอง
คะพี่
ตีสองยี่สิบห้า
ตีสอง ยี่สิบห้า
อืมอืมค่ะ
ไปฟัง
อือฮึ
มันมีคุณพ่อขอขออนุญาตค่ะมันมีสัญญาณอะไรยังไงไหมคะคุณพ่อ
คือไม่มี
คือคุณพ่อไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้
แต่ว่า
เพราะ เขารู้กันหมดแล้วแต่เขา
แต่ว่า
ค่ะ
ปิดไม่ให้พ่อรู้คนเดียว
อืมค่ะอ่ะพี่ยุ้ย
คือคือช่วง ช่วงก่อนที่ก่อนหน้านี้ประมาณห้าหกวันอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่เริ่มทรุด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทรุดเยอะมาก
ค่ะ
จนก็แบบเข้าไปทำผ่าตัดเข้าไปนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนทางโรงพยาบาลก็ได้คุยกับเราว่าให้เราเตรียม พร้อมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอกสารอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่บอกคุณพ่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ขนาดไม่บอกอยู่ดีๆก็วูบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า จนเนี่ยพ่อเพิ่งจะได้รู้วันเนี้ยพ่อก็คงรู้สึกว่าทำไมวันนี้พอแบบเหมือนพอคุณแม่ ไปปุ๊บทุกอย่างพร้อมหมดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบเราก็ต้องห่วงคุณพ่อด้วยอะค่ะ
คือตอนแรกไม่กล้าบอกคุณพ่อ
ไม่บอกค่ะตั้งใจว่าไม่บอกค่ะแค่บอกพ่อว่า เออเหมือนตรวจเจอนิ่วแล้วเอาลงไปผ่านิ่วออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่บอก ไม่บอกสัญญาณอะไรมากกว่านั้นค่ะ
อืม
พี่ยุ้ยค่ะทำไมถึงอยู่ๆทรุดอะคะ
มันมีอาการแทรกซ้อนอะไรด้วยพี่ยุ้ย
อืมจริงๆด้วยคุณแม่อยู่โรงพยาบาลมา
เจ็ดปีนะ
ค่ะ
เจ็ดปีกว่าแล้วแล้วคือด้วยด้วยโรคของคุณแม่ที่แม่เป็นเนี่ยค่ะ
อืม
เท่าเนี้ยถือว่ามันนานมากแล้วจริงๆคืออวัยวะต่างๆก็
มันโดนทำลายหมดละ
ไม่ค่อยทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เริ่มแบบ เริ่มเริ่มเริ่ม ไม่ไม่ถ่ายไม่ปัสสาวะแล้วก็เริ่มตัวบวมตัวเหลืองแล้วก็เริ่มแบบ
ค่ะ อืม
อืม
ความดันลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายๆสัญญาณ
อืม
มากๆที่แบบ เขาก็บอกกันว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
คุณพ่อก็จะรู้แค่ว่า เป็นนิ่วเป็นอะไรอย่างนี้
อืม
อย่างตอนที่คุณแม่ใกล้
อย่างพ่อรองเองไปเยี่ยมคุณแม่ครั้งล่าสุดวันไหนครับคุณพ่อ
อยู่ทุกวันไหมคะคุณพ่อ
พ่อก่อนพ่อเข้าโรงพยาบาล
ช่วง
ค่ะ
อืม
ก่อนพ่อเข้าลงมาคือคุณพ่อจะถ่ายละครติดติดกันสามวันเป็นช่วงที่คุณแม่ทรุด
ค่ะ อื
สามวัน
ม
แล้ววันแล้วคุณแม่ก็ดีขึ้นมา นิดนึงในวันที่ก่อนวันที่คุณพ่อจะเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วในวันที่คุณพ่อวูบ แล้วเราพาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลกำลังเข้าห้องฉุกเฉิน พี่ชายบอกว่าทางโรงพยาบาลคุณแม่โทรมาบอกว่าคุณแม่ทรุดในขณะที่คุณพ่ออยู่ห้องฉุกเฉินอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่า คือแบบวันนั้นมันค่อนข้างหนักมากสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราแบบ สองคนเราไม่ได้ <laughs> อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคต้องแบบวินาทีนี้คืออยากให้คุณพ่อแข็งแรงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราค่อนข้างทำความเข้าใจกับโรคของคุณแม่มาระยะหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่หลังจากที่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลวันหนึ่งคุณแม่ก็เหมือนอาการดีขึ้น
อืม
จากที่แบบปลุกไม่ตื่นมาหลายวัน
ค่ะ
ก็ก็ลืมตาก็อะไรเงี้ยค่ะแต่หลังจากดีขึ้นวันรุ่งขึ้นก็
อืม
ก็ก็ไม่อยู่แล้ว
ในช่วงวินาทีที่แม่ทุมกำลังจะสิ้นลมอะค่ะเราได้ไปถึงโรงพยาบาลทันไหมคะ
โอ้เหลือแหล่ไปถึงก่อนตั้งชั่วโมง
อื
ค่ะ
อืม
ม
อืม
พ่อได้ร่ำลาอะไรคุณแม่ไหม
ได้ได้มีโอกาสล่ำลาเนาะ
เออ
บอกก็บอกเขาก็หอมแก้มเขา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็บอกพ่อรักแม่ที่สุด
อืม
เมื่อกี้ก็หอมแก้มเขาเมื่อกี้เนี่ยพอ
ค่ะ
ค่ะ
เขาแต่งหน้าเสร็จก็บอกว่า แม่ไม่รักษาคำพูดกับพ่อเลยนะ
อืม
ค่ะ
แม่บอกแม่จะไม่ทิ้งพ่อ แล้วแม่ทิ้งพ่อไปทำไม
คิดว่าวันที่เราวูบนั้นคุณแม่ได้มาหาเราไหมคะ
มีสัญญาณบอกอะไรไหมคะคุณพ่อ
ไม่มีไม่มีเลย
อืม
อืม
เห็นบอกว่ามีลางไฟไหม้ห้องพักด้วย
อ๋อห้องพระนะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เพราะ ระหว่างเทียนที่ตั้งกับพานเนี่ยมันอยู่ในห้องนี้มาเป็นสิบปี
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็สวดมนต์ทุกวันมันก็ไม่เคยเป็นไร
อืม
อืม
วันนั้นพอสวดมนต์เสร็จเราก็นั่งสมาธิหลับตาพอนั่งสมาธิปั๊บลูกสาวคนเล็กบอกคุณพ่อไฟไหม้เราก็ลืมตา
อืม
ไฟกำลังลุก
ตอนหน้าเรา
กำลังลุกพานต่อหน้าเลยเลย
อืม
อืม
เราก็ดับ เราก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
อืมอันนี้เกิดเมื่อประมาณวันไหนอะ
เมื่อวานนี้แหละครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปหาคุณแม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
พี่ยุ้ยมีแพลนจะดูแลคุณสภาพจิตใจคุณพ่อยังไงบ้างคะตอนหลังจากนี้
คือจริงๆก็อย่างที่บอกว่าดูแลมาตั้ง ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะแบบถึงวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
ตลอด
อืม
ค่ะแต่ว่าแบบก็ต้องให้ให้คุณพ่อให้ความร่วมมือด้วยอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบ คือพอเขาหายปุ๊บเขาก็จะไปหาคุณแม่อย่างวันวันที่แบบเขาถ่ายละครหนักๆกลับมาวันหนึ่งที่กลับมาถึงบ้านเขาก็จะนอนหลับคาเก้าอี้คือเหมือนแบบตัวเองไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
อืม
แต่แบบพอแบบปลุกให้พ่อพ่อตื่นพ่อไปนอนบนเตียงนะอะไรเงี้ยนอนดีๆ ไม่นอนแล้วไม่นอนจะไปหาแม่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็รู้สึกพ่อมันเช้ามากยังไม่ต้องไปตอนนี้กลับไปนอนก่อนอะไรเงี้ย แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็วูบ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ตอนเนี้ย <laughs> คนนี้คือคนที่ห่างไม่ได้
อืม
อืม
บอกน้องบอกทุกคนเลยว่า ไม่ให้เดินไปไหนคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะวันไหนที่เราไปทำงานเราก็สั่งลูกเราไว้ว่าแบบบอกคุณตานะคะว่าถ้าจะไปไหนให้เรียกหนู
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือในครอบครัวก็คือจัดเวรกันไว้ดูแลคุณพ่อด้วย
เพราะอะไร
ค่ะ
ก็ถ้าใคร ว่างก็คือจะดูแลแต่ว่าถ้าเกิดยุ้ยไม่ยุ้ยถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยค่ะยังไงยุ้ยก็ต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งให้แบบอยู่กับคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้สุขภาพพ่อรองเป็นไงบ้างคะตอนนี้
อืม
เขาไม่เป็นอะไรหรอกวันนั้นมันพักผ่อนไม่พอ
ค่ะ
อืม คุณพ่อเออคุณหมอให้เตือนอะไรเราไหมคะต้องระวังเรื่องการพักผ่อนหรือว่ายังไงเพราะ
ค่ะ เรื่องสุขภาพอะไรยังไงบ้าง
เท่านั้นเอง
คุณพ่อก็ยังทำงาน
ระวังพักผ่อนนั่นเองแล้วในหมอก็จะนัดไปตรวจหัวใจอย่างเต็มที่เลย
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ที่ภูมิพล
อืม
จะได้รู้เป็นอะไรแต่วันนั้นหมอเช็ค ที่โรงพยาบาลนี้คือคุณหมอคนนี้เป็นหมอที่ผ่าตัดหัวใจคุณสุประวัติปัทมสูตร
ค่ะ
อ๋อ
และเป็นเจ้าของไข้พ่อพอดี
ค่ะ
ท่านก็เอาเครื่องมือมาเอาเครื่องมาท่านตรวจเอ๊ะพี่พี่ก็แข็งแรงเลยมันเป็นอะไรทั้งอย่างเลย
อืม
อืม
เอางี้ไปตรวจที่ภูมิพลดีกว่า
อืม
ให้มันรู้ดีรู้ชั่วไปเลยมีเวลา
อืม
เช็คละเอียดไปเลยนะพ่อเนาะ
อืม ๆ
ใช่
อืมแต่คุณพ่อให้ความร่วมมือกับลูก
อืม
ๆ ใช่ไหมครับ เพราะตัวพี่ยุ้ยก็ดูเป็นห่วงคุณพ่อ
อืมเป็นห่วงคุณพ่ออืม
อะไรอย่างเงี้ย
พ่อบางทีก็เจ้าอารมณ์เหมือนกันแหละ
คุณพ่อให้คำสัญญากับลูกยังไงบ้างเพราะลูกค่อนข้างเป็นห่วงสภาพจิตใจคุณพ่อ
เออ อืม
ก็รู้เราเข้าใจเขาอะแต่เขาบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเราอะ
ค่ะ
มีอะไรบอกลูกไหมครับ
เออบางทีเราเราก็ไม่พูดนะเพราะบางคนไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้ว
อืม
บางวันพ่อก็ไม่ออกจากห้องอยู่มาในห้องอะไรไม่ออกมา
อืม
พี่ยุ้ยค่ะ
อย่างอย่างนั้นวันนี้หลายคนมองคู่เรากับแม่ทุมเป็นคู่รักที่แบบว่าตัวอย่างรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็ดีใจ
ค่ะ
ว่าดีใจที่เขาได้ทำความดีจนถึงวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
อืม
ที่ทุกคนชื่นชมว่าเป็นคู่รักตัวอย่าง
ค่ะ
มันไม่ใช่จากพ่อเลย
อืม
จากแม่ทุมทั้งนั้น
ค่ะ
อืมเรียกว่าวันนี้
อืม
อืม
ก็ส่งนางฟ้ากลับสวรรค์เนาะพ่อเนาะ
ตัวอะไรเนาะ
ใช่
อืมมีสิ่งไหนที่คุณพ่อและทางครอบครัวอยากจะทำเพื่อแม่ไหมคะ
อืม
มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วถ้าอยากทำอะไรอยากให้เขาฟื้น
อืม อืมอืม
อืม
มันทำไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
ปาฏิหาริย์มันไม่มีแล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด
ค่ะ
อืมอืม
ก็พยายามนึกกันอยู่ระหว่างเรากับลูกว่าแม่ชอบอะไร
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็พยายามจะทำให้เขา
อืม
อืม
อืมพี่ยุ้ยค่ะคุณแม่ยังมีห่วงอะไรบ้างไหมคะ
อืม จริงๆพูดยากมากเพราะคุณแม่เป็นคนที่แบบ
ไม่พูด
ตลอดเวลาคือห่วงทุกคนในครอบครัวมากกว่าตัวเองมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้สื่อสารกับคุณแม่เลยเพราะว่าคุณแม่คือแบบ
ค่ะ
เหมือนไม่ไม่พูดไม่อะไรกับเรามาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าแม่คิดอะไรยังไงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม
ก็เลยต้องใช้เวลาช่วงสุดท้ายที่แบบ ที่ที่หมอกับพยาบาลเขาให้เราอยู่กับคุณแม่
อืม
ก่อนที่แบบ ทุกอย่างมันจะเป็นศูนย์นะคะ
อืม
อืม
เขาก็ให้ไปพูดกับคุณแม่ก็คือพยายามบอกว่าแบบ
อืม
ไม่ต้องห่วง อะไรแล้ว
อืม อืม
อืม
พี่ยุ้ยคุณแม่เป็นต้นแบบเป็นยังไงบ้าง
พี่ยุ้ยในฐานะเนี่ย
คุณแม่เป็นต้นแบบในความแบบความสู้ค่ะเนี่ยแค่เห็นตรงเนี้ยสู้มาแบบ
ค่ะ อืม
จะจะแปดปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบ
ค่ะ
จริงๆโลกนี้คือแบบ
เขาอยู่ได้ห้าปี
ใช่ค่ะแล้วก็สู้มา
สูงสุด
ค่ะ
ตลอดเลยคือแบบวันนี้คือแม่สู้ถึงที่สุดแล้วเลย
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบโหเราไม่ได้แบบ รู้สึกว่าแข็งแรงแค่ไหนแบบไม่ได้ครึ่งของแม่เลยจริงๆ
ค่ะอืม
พี่พี่ยุ้ยอยากจะขอพระราชทานเพลิงอะไรให้คุณแม่บ้างไหมคะ
หรือวางแผนยังไงไหมครับตอนนี้จะเก็บ
วางแผนไหมคะ
ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำแต่ทีนี้เราจะมีเวลาหรือเปล่าเวลานี้
ค่ะ อืมอืมอืม
ใครๆเขาอยากได้แต่นั้นเพราะเป็นของสูงเป็นเกียรติยศกวงกูล
ค่ะ
ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับคุณพ่อ
มันมันอยู่ตรงนี้กันหมดใครจะดำเนินล่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย
อืม
อืมอืม ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอก
เออ
ต้องลอย
วางไว้ยังไงคะ
อะไรครับ
จะเก็บไป
อืม
ไม่เก็บ
ลอยอะไร
ก็คือ
ไปลอยสัตหีบ
ลอย ค่ะ
อ๋อ
เลือกไปสัตหีบเพราะว่ายังไงครับคุณพ่อ
คุณจนแม่ชอบทะเลมากแล้วตรงนั้นน่ะลูกชายคนโตที่เสียไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนั้น
อืม
และว่าแม่ของพ่อก็อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
อืม
พี่ชายของพ่อก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ให้เขาไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นแหละ
อื
อืมอืม
ม ค่ะ
อืม
อืม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ